ธัมมรุจิเถราปทาน พระไตรปิฎก เล่มที่ 33 ว่าด้วยผลแห่งความพอใจในธรรม 79 ในเวลาที่พระพุทธเจ้าผู้พิชิตมารพระนามว่าทีปังกร ทรงพยากรณ์สุเมธดาบสว่าในกัปจากกัปนี้ไปนับไม่ถ้วน ดาบสนี้จะเป็นพระพุทธเจ้า พระมารดาบังเกิดเกล้าของดาบสนี้จะทรงพระนามว่ามายา พระบิดาจะทรงพระนามว่าสุทโธทนะ ดาบสนี้จะชื่อว่าโคดมดาบส ดาบสนี้จะเริ่มตั้งความเพียรทำทุกรกิริยาแล้ว จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มียศใหญ่ตรัสรู้ที่ควงไม้อัสสัตถพฤกษ์ พระอุปติสสะและพระโกริตะจะเป็นพระอัครสาวก ภิกษุ อุปัฏฐากชื่อว่าอานนท์จะบำรุงดาบสนี้ ผู้เป็นพระพิชิตมาร นางภิกษุณีชื่อว่าเขมาและอุบลวรรณา จะเป็นอัครสาวิกา จิตตคฤหบดี และเศรษฐีชาวเมืองอาลาวี จะเป็นอัครอุบาสก ไม้โพของนักปราชญ์ผู้นี้เรียกว่าอัสสัตถพฤกษ์ มนุษย์และเทวดาได้สดับพระดำรัสของพระพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ซึ่งจะหาใครเสมอเหมือนมิได้ ต่างก็เป็นผู้เบิกบาน ประนมอัญชลีถวายนมัสการ เวลานั้นเราเป็นมานพชื่อเมฆะ เป็นนักศึกษาได้สดับคำพยากรณ์อันประเสริฐซึ่ง สุเมธดาบส ของพระมหามุนี เราเป็นผู้คุ้นเคย ในสุเมธดาบสผู้เป็นที่อยู่แห่งกรุณา และได้บวชตามสุเมธดาบส ผู้เป็นวีรบุรุษนั้น ผู้ออกบวชอยู่เป็นผู้สำรวมในพระปฏิโมกข์และอินทรีย์ห้า เป็นผู้มีอาชีวะหมดจด มีสติเป็นนักปราชญ์กระทำตามคำสอนของพระพิชิตมาร เราเป็นผู้อยู่เช่นนี้ ถูกบาปมิตรบางคนชักชวน ในอนาจารถูกกำจัดจากหนทางอันชอบ เป็นผู้ตกอยู่ในอำนาจแห่งวิตก จึงได้หลีกไปจากพระศาสนา ภายหลังถูกมิตรอันน่าเกลียดนั้นชักชวนให้ฆ่ามารดา เรามีใจอันชั่วช้าได้ทำอนันตริยกรรมฆ่ามารดา เราจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว เกิดในอเวจีมหานรกอันแสนทารุณ เราไปสู่วินิบาตถึงความลำบาก ท่องเที่ยวไปนานไม่ได้เห็นสุเมธดาบส ผู้เป็นนักปราชญ์ผู้ประเสริฐกว่านระอีก ในกัปนี้ เราเกิดเป็นปลาติมิงคละอยู่ในมหาสมุทร เราเห็นเรือในสาคร เข้าจึงเข้าไปเพื่อจะกินพวกพ่อค้า เห็นเราก็กลัวระลึกถึงพระพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐสุดเราได้ยินเสียงกึกก้องว่าโคตโม ที่พ่อค้าเหล่านั้นเปล่งขึ้นจึงนึกถึงสัญญาเก่าขึ้นมาได้ ต่อจากนั้นได้ทำกาลกิริยา เกิดในสัญชาติพราหมณ์ ในสกุลอันมั่งคั่ง ณพระนครสาวัตถี เราชื่อว่าธัมมรุจิ เป็นคนเกลียดบาปกรรม ทุกอย่าง พออายุได้7 ขวบ ก็ได้พบพระพุทธองค์ ผู้ส่องโลกให้โชติช่วง จึงได้ไปยังพระมหาวิหารเชตวัน แล้วบวชเป็นบรรพชิต เราเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า3 ครั้งต่อคืน หนึ่งกับวันหนึ่ง ครั้งนั้น พระองค์ผู้เป็นพระมหามุนี ทอดพระเนตรเห็นเราเข้า จึงได้ตรัสว่า ดูก่อนธัมมรุจิ ท่านจงระลึกถึงเรา ลำดับนั้น เรากราบทูลบุพกรรมอย่างแจ่มแจ้งกับพระพุทธเจ้าว่า เพราะปัจจัยแห่งความบริสุทธิ์ในปางก่อน ข้าพระองค์จึงมิได้พบพระองค์ ผู้ทรงพระลักษณะแห่งบุญตั้งร้อยเสียนาน วันนี้ข้าพระองค์ได้เห็นแล้วหนอ ข้าพระองค์เห็นพระสรีระของพระองค์ อันหาสิ่งอะไรเปรียบมิได้ ข้าพระองค์ตามหาพระองค์มานานนักแล้ว ตัณหานี้ข้าพระองค์ทำให้เหือดแห้งไป โดยไม่เหลือด้วยอินทรีย์ สิ้นกาลนาน ข้าพระองค์ชำระนิพพานให้หมดมลทินได้ โดยกาลนาน ข้าแต่พระมหามุนี ในตาอันสำเร็จด้วยญาณ ถึงความพร้อมเพรียงกับพระองค์ได้ ก็สิ้นเวลานานนัก ข้าพระองค์พินาศไปเสียในระหว่าง อีกเป็นเวลานาน วันนี้ได้สมาคมกับพระองค์อีก ข้าแต่พระโคดม กรรมที่ข้าพระองค์ทำไว้ จะไม่พินาศไปเลย เราเผากิเลสทั้งหลายแล้ว พระพุทธศาสนาเราได้ทำเสร็จแล้วดังนี้ ทราบว่าท่านพระธัมมรุจิเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แล จบธัมมรุจิเถราปทาน